เฮ้ยชิบหายแล้ว
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.
ไปกล้องไปไปกล้อง
เนี่ยตรงนี้ให้เด็กเล่นได้ตรงนี้
อุ้ย พี่ระวังนะน่ะ อุ้ยโหลื่นเว้ย ดูพ่อลูกคู่นี้ มาไปยัง
ไป
พี่รุธไปแล้ว
เผลอแป๊บเดียวน้องก้องลูกกัดก็โตเป็นหนุ่มซะแล้ว สูงเลยลุงลุงป้าป้าแล้วด้วย ไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมทริปไหนที่มีเด็กๆไปด้วย มีเสียงเด็กๆทริปนั้นจะมีชีวิตชีวา ดูมีสีสันขึ้นมาทันทีเลย
โอ้โหใกล้ขนาดนี้สิงกล้องเลย
พุ่งไปพุ่งไป
หันไปมองกี่ครั้ง ผมก็ยังอดยิ้มลึกๆในใจไม่ได้สักที เวลาเห็นหน้าหลานๆ
มิลิน ลืมเกาะฟ้าป่ะ บินเนี่ย พี่แนะนำนะเบนมาทางซ้าย
จริงไหมเนี่ย
ทางขวาแม่งแรงยืนไม่อยู่เลยขา นู่นไงเห็นป่ะดูตัวอย่างเลย เรากำลังจะ landing แล้วนะลูก
หูแรงมากอะตรงเนี้ย ถ้าแกจากน้ำนะ โอ้โหเมื่อกี้เตะหินเต็มเลยแต่ไม่เป็นไร เรายังไหวอยู่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปยังไงกันอ่ะ
ก็แกแบบยกขาแกยกขา
เฮ้ยชิบหายแล้วเชี่ยเดินยาก ตีนเปล่าด้วยดีประเด็นน่ะ โอ้ยยังเจ็บจริง เฮ้ยแฝงขอแฝงอีกรอบนึงขอแฝงอีกรอบนึง
ทุกเครื่องเล่นที่กัดเล่น กัดจะเล่นไม่เหมือนคนปกติทั่วไป
กล้องแฝงหน่อยก็เมื่อกี้ลืมอัด เมื่อกี้โดดไป เพื่อนอยู่ลืมว่าลืมถอดแว่นคือนึกขึ้นได้ตอนที่แบบโดดไปแล้วอ่ะแล้วเฮ้ยแว่นนี่ว่า เลยจับแว่นทันแล้วน้ำเข้าจมูกแทนดีนึกขึ้นได้ถ้านึกขึ้นไม่ได้หลุดไปตามน้ำแล้วแว่น <laughs> น้ำเย็นมากครับ ทีนี้ มันจะมีบางช่วงตื้นบางช่วงก็ลึกอยู่ ช่วงน้ำแยกตรงสามแยกอ่ะ
น้ำไหลแรง
น้ำไหลแรงมันเหมือนเป็นคอขวดแหละแล้วมันไปบีบน้ำอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้ พี่รุธมาเตือนตอนที่ถึงแล้ว ไม่ทัน
เล่นน้ำเสร็จก็ได้เวลามื้อค่ำที่พวกเราได้เตรียมไว้ตั้งแต่ต้นทริป ซึ่งเมนูก็คงจะเหมือนเมนูทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่เวลามาแคมปิ้งก็คงจะหนีไม่พ้นปิ้งย่างกับหมูกระทะ
ผมไม่ใช่หรอกผิดที่ผมว่าผมไม่ได้เติม
เอาลูกชิ้นมา ขอนะของใครไม่รู้เบิกแล้วล่ะ นี่เบิกใหม่เลยจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มมันหนึ่ง
เอาเหรอนี่ซีฟู้ดนี่ก็อร่อยอยู่
ว้าว
อร่อย
น้ำจิ้มมัน
เฮ้ยอาวุธใครดีกว่าคนนั้นก็ได้ไปนะ มันอยู่ที่ความเร็ว นะ
ใครดีใครได้
ประชาชนทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ประชาชนทุกคน อันนี้ไง ก็ใครดีใครได้นะประชาชนทุกคน
อ๋อ เราก็ชอบไม่ขยี้
<laughs>
ร้านค้ามันไกล
อากาศเย็นๆกินของร้อนๆก็สดชื่นดี
ต้องขอขอบคุณรีสอร์ทริเวอร์เทลที่สร้างบรรยากาศแห่งมิตรภาพให้มีความน่าจดจำอย่างไม่มีวันลืม ที่นี่คือ Camel Republic เป็นได้ทั้งสวนสัตว์และสวนสนุกในที่เดียวกัน สำหรับจุดแรกนะครับที่เดินเข้ามาก็จะเจอเครื่องเล่น mini dance แล้วก็ Flying Macaw สำหรับคนที่ชื่นชอบความหวาดเสียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับเครื่องนี้มากๆเลย ทั้งสองเครื่องนี้ใช้ดาวเครื่องละ 8 ดวงนะครับ ดาว 1 ดวงดวงละ 30 บาทนะครับผม ถือว่าไม่แพงเลย ตรงจุดนี้ก็จะมีบริการให้ขี่อูฐนะครับผมสำหรับเด็กใช้ 10 ดวง แล้วก็ผู้ใหญ่ใช้ 16 ดวงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแวะกันที่สวนสัตว์คาเมล นะครับ นี่ก็จะมี signature เป็นสัญลักษณ์เลยคือ เป็นอูฐ เป็นอูฐและมีเครื่องเล่นต่างๆให้บริการ เดินถัดเข้ามาอีกหน่อยจุดนี้ก็จะเป็นจุด Aqua Boat สำหรับเด็กๆนะครับผม ใช้ดาวทั้งหมด 3 ดวง ส่วนทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็น Drop Twist นะครับ ใช้ 3 ดวงเช่นกันครับผม สำหรับเครื่องเล่นนี้ผมขอผ่านก่อนแล้วกันครับ ถ้าผมขึ้นไป ผมคงจะแหกปากดังกับเพื่อนเลย แต่ผมก็คงจะอิจฉาคนที่อยู่บนนั้น ที่น่าจะได้เห็นวิวมุมสูงของ Camel Republic และเห็นท้องฟ้าที่สวยงามของวันนี้ บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่ มีบริการให้ขี่อูฐด้วย
เลยไม่ได้ไปหลบ หลบเยี่ยมลายเลย
ถัดจากบ่อเป็ดเดินลึกเข้ามาอีกหน่อยก็จะเจอจุดให้อาหารแพะนะครับผม หลานผมพอเห็นความอ้อนของแพะตัวนี้ เรียกแม่ทันทีเลยให้ซื้ออาหารมาให้มันหน่อย ราคาอาหารก็ไม่แพงครับผม ถุงละ40 บาท ดูเหมือนหลานผมจะแพ้ความอ้อนของแพะพวกนี้ซะละ ไง <laughs> ส่วนเจ้าตัวนี้รูปร่างเหมือนครึ่งกระต่ายครึ่งหนู จริงๆแล้วมันมีชื่อว่าแพทาโกเนียนนะฮะ อันที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักมันหรอกครับ พอดีว่าป้ายมันเขียนไว้อยู่ สัตว์เลี้ยงในสวนสัตว์คาเมลแต่ละกรงหากเราไม่รู้จักว่ามันคือตัวอะไร แต่ละกรงจะมีป้ายบอกไว้อยู่ครับว่าตัวนี้ชื่ออะไรสายพันธุ์อะไรรายละเอียดอะไรบ้าง เด็กๆที่ต้องการจะให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดบริการจำหน่ายอาหารปลาคาร์ฟนะครับผม นี่ไง หลานๆผมกำลังต่อคิวซื้ออยู่เลย
ไปค่ะเด็กๆอย่าเขย่าไป
โหดจังเลยอ่ะ นั่นตัวอะไรอ่ะพ่อ มันดูดอะไรวะไม่ใช่นมซะหน่อย เอาสิให้สิลูก กลัวเหรอ โอ้ตัวไม่ใหญ่วะ
หนูเปียกซะตัวเองเลยกินเลยโอ้กินแล้ว
หมดแล้ว
แต่ดูเหมือนหลานๆผมจะมีอุปสรรคในการให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ
ไป อย่ามา แย่งกับปลา อย่ามาเล่นกับปลาฉัน
เอ้าต้นให้ได้ลูก
นี่ไงล่ะนักเลงดีนัก
ไป
ไม่อย่ามา แย่งอย่ามาแย่งกับปลา
อย่ามาแย่งกับปลาดิ
แย่งกับปลา ไปอีกจุกมันอยู่ตรงนี้
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งไม่เอาอย่าแย่งกันสิ มันต้องใช้น้ำที่เรือไปไม่รู้ไปแล้วไปไปลงไปพี่มินไปแล้ว
เดินทะลุบ่อปลาคาร์ฟมาอีกหน่อยก็จะเจอกับกรงยีราฟนะครับ
จะไปคว้าเป็ดลงพื้นแล้ว
ปากสั่นอะไร
ให้น้องหน่อยนะ ให้น้องหน่อยนิดเดียวอยู่ตรงนี้นะหยกอยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้เลย ให้เขาหน่อย
ดีนะคะใครเขาจะแปลให้เขาลูกดูสิเขาหิวเห็นไหม
อาจารย์
ดีหวาน
ให้น้องหน่อย
แล้วผมสีเขาสวยด้วยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ ผมสีสวยด้วยเอาป้อนเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป
นี่มันมาพอดีเลย
ถือว่าเหมือนนะโพนี่เลย
ใช่ไหมกูเกิลเหมือนนะโพนี่เลย ไม่โดนมือเราเลย
อุ้ย
ไปดิ เฮ้ยไม่ต้องกลัว นี่มาทางนี้เนี่ย
เขายังไม่อิ่มเลย
โพนี่จ๋า
ที่บ้าน
โน่นกูเกิล
โพนี่
ล่างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เดี๋ยว
น้องไม่ถึงข้างบนน้องไม่ถึง
อันนี้ก็ได้
เอากล้วยทอดอูฐไหมยีราฟ
อ่า
ไม่
อันนี้ของหนู
แบ่งกันแบ่งกันน้อง
แบ่งกัน
บ้าง
และแล้วเราก็เดินกันมาต่อที่จุดให้อาหารอูฐนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อยู่แล้ว Camel Republic ที่หน้ากรงของอูฐแต่ละตัวก็จะมีชื่อแปะไว้อยู่นะครับ ตัวหนึ่งชื่อโซเฟีย ตัวหนึ่งชื่อเบิ้ม ดูเหมือนเจ้าเบิ้มเนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มนี้นะครับ เนื่องจากว่าจะดูแก่กว่าเพื่อนๆเลย หลังจากที่เราได้ให้อาหารอูฐกันมาสมควรแก่เวลา ก็ถึงเวลาแล้วที่เด็กๆจะได้บอกลาอูฐนะ
มากันแล้ว
บ๊ายบายเขาก่อน
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะครับ ติดตามดู ต่อที่ที่พัก พา เด็กๆไปเล่นน้ำต่อที่ ระยอง เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ ที่ไหนวะหัวหิน
หัวหิน เฮ้ย
เฮ้ยนี่ นก ข้างบนเห็นปะ
ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ให้ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมได้เข้าไป อยู่กับนก อย่างใกล้ชิดได้
ผมเองผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าสัตว์เองก็เหมือนกับคน ที่เวลากินอิ่มหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเลย
จะมาให้อาหารสัตว์ให้ฟลามิงโก้อิ่มหมด
ฮะ ฟลามิงโก้อิ่มแล้วครับเด็กๆก็เลยไม่ได้ให้อาหารฟลามิงโก้
<laughs>
ดูสิซึมกันหมดเลย
เติมเลยอิ่มแล้วก็ง่วงไง
ซึมกันหมดเลยครับ
การที่เราได้เกิดมาครั้งหนึ่ง ได้พบเจอกับเพื่อน ที่ผูกมิตรและมีเคมีตรงกัน ใจตรงกัน ความคิดตรงกัน มันอาจจะเป็นโอกาสที่ยากที่จะได้พบเจอเพื่อนแบบนี้ในชีวิต ซึ่งบางคนก็อาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้แต่เมื่อเจอแล้วเราก็ต้องพยายามรักษาความเป็นเพื่อนอันนี้เอาไว้ เพราะจริงๆตัวผม มีเพื่อนไม่ได้มาก ถ้าหมดแก๊งนี้แล้วหมดแล้ว หมดเลย
นี่ เป็นไงวันนี้คุณภรรยาเหนื่อยไหม
ร้อน ร้อนนิดนึง
ทั้งคนเล็กทั้งคนโต
ดูสิ ลูกคนโตเดินไม่ไหว
นึกถึงตอนเด็กๆอะนะ
แล้วเหรอเลิกดูแล้วเหรอ
<laughs> พ่อลูกนี่พอกันเลย
ตอนนี้เราได้เวลาเช็คอินแล้วนะครับเดี๋ยว เราต้องรีบออกจากสวนสัตว์ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ ทางรีสอร์ทโทรมาตามใช่ไหม
ใช่แล้วโทรไปแจ้งก่อน
แต่เราก็เดินกันหมดแล้วแหละเดินกันครอบคลุมหมดแล้ว
ค่อนข้างที่จะรอบ
ใช่ใช่ เอ้า เราเจอโซนเด็กอีกแล้ว <laughs> ใช่ โซนสำหรับเด็กๆแน่ๆเลย
โซนนี้ก็จะมีปาโป่งนะครับให้เด็กๆได้ปาโป่งกันถ้าหากได้3ดอกเนี่ยก็จะได้รางวัลใหญ่ไปเลือกตุ๊กตาตัวใหญ่ไปได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้รางวัลเล็กก็จะเลือกได้2รางวัลนะครับ แถมจุดนี้ก็ยังมีจุดถ่ายรูปสำหรับสาวๆ
ได้สิ
เฮ้ยเฮ้ยเทียน ลูกตานะกดดันนะเนี่ยดอกสุดท้ายเนี่ย
ได้เฉย เราได้ตัวใหญ่ลูก เราได้ตัวใหญ่
เนี่ยเอาได้ระวังใหญ่อย่างเอาตัวเล็ก
เอาลิงไหม เฮ้ยคิตตี้ไหม
บอล
อยากได้บอล
อุ้ยทำไมเรามักน้อยจังอะลูกได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ลูก
<laughs> บอลรางวัลเล็กลูกรางวัลใหญ่อยู่นี่
เอาไหน
เราไม่ถูก
ขอเวลาเลือก15 นาทีนะคะ อุ้ยตัวนี้ก็มี อุ้ยเบาลูกเบา ไม่ดิแม่ดูดิ
อยากกินขนมอ่ะ
นั่นไง ครบเลย
อยากกินขนม อยากกินขนม
มิลลี่เอาตัวอะไรมา
โพนี่
ไม่เอาอ่ะ บุ้มบัม ก็แต่
ต้องงาน
จ่ายตังค์อันนี้ด้วย จ่ายตังค์รถที่รุ่นหนึ่งด้วย
ไม่ธรรมดา
3 ดอกว่าลูกค้าไม่เอาตุ๊กตาเอาอันนี้ได้2 ชิ้นนะคะ
ก็คือถ้าไม่เอาอันนี้ ก็ได้อันนี้จำนวน2 ชิ้นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร เห็นเสื้อกั๊ตแล้วอยากปาลูกดอกใส่อ่ะ
เดินออกจากมุมเด็ก จุดตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ถ่ายรูปค่อนข้างสวย สำหรับการเที่ยวที่ Camel Republic ของแก๊งผมคงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของที่นี่นะครับนี่คงจะเป็นเพียงการนำเสนอสไตล์ของผมเท่านั้นเองถ้าหากท่านใดต้องการรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงอยากให้มาสัมผัสความประทับใจด้วยตัวเองนะครับ